สวัสดีครับ ผมอาจารย์สินมหาทักษา EP นี้จะพยากรณ์ดวงชะตาโดยคัมภีร์มหาทักษา ว่าด้วยการงานการเงินความรักของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ อิทธิพลหลักที่ทำให้คนนั้นประสบความสำเร็จนั้นมาจาก ดวงดาวโชคชะตาฟ้าลิขิตและตัวเราเอง ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะมีดาวอาทิตย์เป็นบริวาร ทำให้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม มีดาวอังคารเป็นเดช จะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีดาวพุธเป็นศรี จะเป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์ ประกอบกับเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดี หากทำธุรกิจเกี่ยวกับการใช้คำพูด การเจรจาธุรกิจติดต่องาน คนเกิดวันอาทิตย์มักจะทำได้ดี โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ปีมะโรง หรือปีขาน การงานที่เป็นโฉลกดีของท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือการรับราชการฝ่ายปกครอง นักการเมืองทหารตำรวจ เจ้าของธุรกิจต่างๆ หัวหน้างาน งานช่างต่างๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิลำเนาสภาพแวดล้อมและการศึกษาด้วย ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ มีดาวศุกร์เป็นกาลี ส่งผลเสียกับดวงชะตา ทำให้ชีวิตต้องมีการโยกย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง จึงเหมาะกับอาชีพที่อยู่ไม่เป็นที่ อาชีพที่ไม่เหมาะกับคนเกิดวันอาทิตย์คืออาชีพที่เกี่ยวกับวงการบันเทิง นักร้องนักแสดงนักดนตรี ธุรกิจเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร ทำร้านเสริมสวย ส่วนเสียที่ต้องระวังเกี่ยวกับธุรกิจการงาน หรือเคราะห์ร้ายล้มหมอนนอนเสื่อ อยู่ในช่วงอายุ 33 ปีและ 36 ปี ควรระวังตัวอย่าประมาท การเงินการลงทุนของคนวันอาทิตย์ เกณฑ์ชะตาที่จะประสบความสำเร็จ เกณฑ์ชะตาที่จะได้เงินก้อนมีเงินเก็บ อยู่ในช่วงอายุ 26-27 ปี 35-36 ปี และ 44-45 ปี ท่านที่มีแผนจะทำธุรกิจ ควรเริ่มต้นในเวลานี้ดี ยิ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายเครื่องอะไหล่ ขายอาวุธ ขายของมีคม งานรับคำสั่งทุกชนิด รับเหมาก่อสร้าง งานช่างต่างๆ เหล่านี้จะประสบความสำเร็จดี ความรักและการสมรส ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ จะเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนแรงมีความปรารถนาแรงกล้า และมักจะเปลี่ยนใจง่าย พอใจรักกับคนที่อ่อนหวานรูปสวยและอายุน้อย เกณฑ์จะพบรักครั้งแรกเมื่ออายุ 17 ปี แต่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันยืดยาว เป็นรักของวัยรุ่นวัยคะนองมากกว่า ต่อจากนั้นจะพบกับความรักและได้แต่งงานเมื่ออายุ 19 ปี 22 ปีหรือ 24 ปี แต่รักที่ไม่สมหวังคือรักเมื่ออายุ 17 ปี กับ 24 ปี ความรักที่ดีการแต่งงานที่มีประโยชน์เมื่ออายุ 19 ปี 22 ปีและ 31 ปี จะเป็นความรักและความสมรสที่มีความยืดยาวถาวรวัฒนา สมความปรารถนา หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่เข้ามาชมใน EP นี้ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม ผมอาจารย์สินมหาทักษา สวัสดีครับ